สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับการเขียนโค้ดด้วยภาษา Python อี พี ที่หนึ่งนะครับ อี พี นี้นะครับผมใช้ในการสอนพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับที่เข้ามาเรียนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมานะครับ เราไปลุยโค้ดภาษา Python เลยนะครับ ภาษา Python นะครับเป็นภาษาที่ง่ายดายนะครับ เพียงแค่ท่านรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษแค่เล็กน้อยท่านก็สามารถทำได้นะครับ วันนี้คลิปแรกนะครับ จะมาในเรื่องของ การวาดนะครับ อ่า ไม่ใช่การวาดนะครับ เป็นการสร้างค่าตัวแปรนะครับ ให้ตัว Python นะครับ มีการ อ่า print ชื่อของมันออกมานะครับทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเขียนตัวแปรก่อนนะครับ ตัวแปรนะครับ คือ name นะฮะ n a m e นะครับ name ใส่เท่ากับนะครับ ตั้งค่าตัวแปร name ให้เท่ากับชื่อของเรานะครับ การที่เราจะใส่ชื่อนะครับ แนะนำให้ใส่ตัวนี้นะ ไม่รู้เขาเรียกกันอะไรนะฮะ แต่ผมเรียกฟันหนูนะครับ <laughs> ฟันหนูซี่เดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษของเราลงไปนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เมื่อได้แล้วกด enter ลงมานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า print p r i n t นะครับ print วงเล็บเปิดปิดครับ ข้างในวงเล็บพิมพ์เป็น n a m e ครับ แล้วลอง enter ดูครับ นี่นะครับ เราก็จะได้การแปลผลนะครับ ที่เป็นข้อความมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ อันที่สองเราจะมาในเรื่องของการบวกลบคูณหาร การยกกำลัง การหารแบบปัดเศษ นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่น x นะครับ เท่ากับ สิบ y เนี่ยมีค่าเท่ากับ แปด นะครับ จริงๆแล้วตัวแปรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น x เป็น y ก็ได้นะครับ เป็น a เป็น b เป็น c ได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งเป็น m หนึ่งนะครับ ตัวแปร m หนึ่ง เท่ากับ นะครับ อ่า x บวก y นะฮะ เท่ากับ x บวก y แล้วกัน x บวก y แบบนี้ ครับ enter ลงมานะครับ m สอง เท่ากับ แบบนี้นะครับ เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ x ลบ y แบบนี้นะครับ enter ลงมา m สาม เท่ากับ x คูณ y ดอกจันคือการคูณนะครับ m สี่ เท่ากับ นะครับ x หาร y หารคือตัว slash แบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นการยกกำลังนะครับ เอ็ม ห้า จะแทนการยกกำลังนะครับ เราจะใช้เป็น x ยกกำลังคือตัวดอกจันสองครั้งนะครับ ยกกำลัง y นะครับ เท่ากับแปดอ่าเท่ากับสิบยกกำลังแปดนะครับ เอ็ม หก ครับ เอ็ม หก เท่ากับ x หารแบบปัดเศษ y นะครับ หารกับ y แบบปัดเศษนะครับ หารแบบปัดเศษเราจะใช้ตัว slash สองอันนี้นะครับ enter ลงมาครับ เราอาจจะลองใส่เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ค่าตัวแปรตรงนี้นะครับ อ่าใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไร เรามาดูกันครับ พิมพ์ว่า print หนึ่งนะครับ print p r i n t นะครับ print อืม เอ็ม หนึ่ง นะครับ ใส่วงเล็บไว้ด้วยนะ แล้วใส่ข้างในว่า เอ็ม หนึ่ง ลอง enter ได้ สิบแปด ถูกต้องนะครับ ลอง print อีกทีหนึ่ง print นะครับ อาจจะให้ print ทีเดียวเลยก็ได้นะครับ print ทีเดียวยังไงนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ เอ็ม สอง คั่นเอาไว้นะครับ แล้วก็ เอ็ม สาม คั่น เอ็ม สี่ คั่น เอ็ม ห้า คั่น เอ็ม หก นะครับ enter ก็จะได้แบบนี้นะครับ x ลบ y นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สอง ตามนี้นะครับ สิบคูณแปด ก็จะได้ แปดสิบ นะครับ แบบนี้เลย สิบหารแปด ก็จะได้ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ อ่า สิบ ยกกำลังแปดนะครับ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ได้เท่าไหร่ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบ ล้าน ร้อยล้าน ร้อยล้าน นะครับ แล้ว x เนี่ย หาร y แบบปัดเศษ เห็นไหมครับ ถ้าหารธรรมดาจะได้ หนึ่งจุดสองห้า แต่ถ้าหารแบบปัดเศษก็จะเหลือ หนึ่ง นี่นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ print นะครับ ข้อมูลต่างๆ นะครับ อ่ะ คิดว่าเป็นยังไงครับ ถ้าคิดว่าชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ใครที่ติดฝากนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ เฮ้ย มีสาระดี มาเลยครับ ติดตามมาครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่อง MMP สอนสร้างสื่อนะครับ สำหรับนักเรียนที่เรียนพิเศษก็หนูก็ความรู้ตรงนี้นะครับ ไปทำข้อสอบครูนะครับ ส่วนผู้ที่สนใจก็เอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะครับ การตรวจค่า true or false นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับชาว TikTok กดลิงก์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วไปติดตามช่อง YouTube ไปด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ